ถ้าปีที่แล้วจ่าย 2,000 คุณอาจได้กล้องตัวเดียวที่หมุนเข้ามาถ่ายในห้องโดยสารได้ แต่ปี 2025 คุณจะได้กล้องหน้าและในห้องโดยสาร บันทึกได้พร้อมกัน และนี่คือคอนเซปต์คร่าวๆของกล้องรุ่นนี้ครับ Azdome V600 กล้องรุ่นใหม่ที่บันทึกได้ 2 กล้องพร้อมกัน แต่ไม่มี Wi-Fi คุณฟังไม่ผิด รุ่นนี้ไม่มี Wi-Fi กล้องติดรถยนต์ปี 2025 ในรุ่นเริ่มต้นที่ไม่เกิน 2,000 บาท ปีนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ฟังนะครับสำหรับปี 2024 ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ากล้องหน้ารถเนี่ยราคาที่ไม่เกิน 2,000 เนี่ยมักจะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวที่จะมีดีไซน์เป็นประมาณนี้ อาจจะมีคุณสมบัติที่หมุนขึ้นหมุนลงได้ บางตัวก็จะหมุนเข้ามาในห้องโดยสารแบบนี้ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แบบไหนเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะเน้นเป็นกล้องดีไซน์เล็ก ๆ ไว้ บางตัวอาจจะมีจอแต่ว่าจอเนี่ยก็เอาไว้แค่ดูสถานะการทำงาน ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถกดดูเล่นจากภาพที่เป็นจอเล็ก ๆ ได้ ซึ่งหลาย ๆ ยี่ห้อเช่น 70 ไมล์หรือว่า DDPAI เนี่ยรุ่นใหม่ ๆ ออกมาก็จะไม่มีจอแสดงผลเลย แล้วเขาก็จะเน้นว่ากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลาจะดูให้เน้นวิธีการดูผ่านแอปพลิเคชัน โดยการต่อ Wi-Fi หลังจากที่เราเปิดร้านมาแล้วก็เจอลูกค้ามาหลากหลาย พบว่าเราไม่ได้ใช้กล้องทุกวัน เพราะเราไม่ได้รถชนทุกวัน และหลายคนเนี่ยติดตั้งกล้องไปแล้ว บางคนใช้ไป 2 ปี 3 ปีเนี่ยปรากฏว่าไม่เคยได้ใช้กล้องเลยนะครับ พอวันหนึ่งจะใช้กล้องลืมวิธีใช้งาน ซึ่งแอปพลิเคชันกล้องจริงๆเนี่ยก็มีอยู่มากมายหลายยี่ห้อนะครับ เวลาที่เราจะตั้งค่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะลืมแม้กระทั่ง password ของตัวกล้องด้วยซ้ำและถ้าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันกล้องบ่อยๆเนี่ยหลายๆ ยี่ห้อเวลาที่เข้ามาเขาจะให้เราใส่อีเมลและ password ใหม่ด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานบ่อย หรือเป็นคนสูงอายุเนี่ยแหละครับที่จะจำอีเมลแล้วก็ password ไม่ได้ อันเนี้ยก็จะวุ่นวายไปอีก เราเลยสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องที่รุ่นใหม่แค่ไหนนะครับก็จะต้องพึ่งมือถือเป็นหลัก เพราะถ้าไม่มีมือถือก็จะตั้งค่าหรือดูไฟล์ไม่ได้ หรือต้องถอด memory ออกมาดูเหมือนกับกล้องปกติทั่วๆไปเลย แม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเกี่ยวกับ Wi-Fi และก็มือถือ แต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับการใช้งานของทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะนำมาแนะนำจะเป็นกล้องรุ่นนี้ มันคือกล้องตัวนี้ครับ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้อง Azdome ชื่อรุ่น V600 ความสามารถพิเศษของมันคือเป็นกล้องราคาพันกว่าบาท ที่แบรนด์อื่นอาจจะได้กล้องตัวเดียว แต่กล้องตัวนี้ได้ 2 กล้องครับคำว่า 2 กล้องในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็น 2 กล้องที่เราเรียกว่าเราจะได้กล้องหน้า 1 ตัวที่ถ่ายไปนอกรถ แล้วก็กล้องในอีก 1 ตัวที่เอาไว้ถ่ายในห้องโดยสารครับ นอกจากตัวกล้องแล้วด้านในก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จนะครับ จะเป็นแบบ USB Type C แล้วก็รองรับไฟ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ก็แปลว่าจะเอาไปใช้กับ 6 ล้อ 10 ล้อก็ได้ พวกนี้เป็นคลิปจัดระเบียบสายไฟให้มา 5 ตัว แล้วก็เป็นไม้เอาไว้ช่วยเก็บสายนะครับ แผ่นไฟฟ้าสถิตให้มา 1 แผ่นสำหรับติดรองก่อนที่จะติดกล้องบนกระจกนะครับ เวลาลอกจะได้ลอกออกได้ง่ายไม่ทิ้งคราบกาวเหนียว มีคู่มือการใช้งานนะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าวิธีการตั้งค่าต่างๆเนี่ยผมมีลงไว้ให้แล้วในเว็บไซต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ ยังไงใครที่สนใจ ซื้อไปแล้วลองกดเข้าไปอ่านวิธีการตั้งค่าได้ แล้วก็มีแผ่นกาว 2 หน้านะครับ เอาไว้สำรองเวลาที่เราจะติดกับตรงนี้นั่นเองนะครับ เผื่อว่าเราจะย้ายตำแหน่งของกล้องสำหรับตัวกล้องนะครับขนาดประมาณฝ่ามือเลย แล้วก็มันจะมีแป้นใช่ไหมครับไอตัวแป้นตัวนี้สามารถที่จะถอดออกมาได้ ก็แปลว่าเราติดกล้องตัวเดียวจะได้ตัวที่ถ่ายไปด้านหน้า แล้วก็ด้านในห้องโดยสารพร้อมกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นความละเอียดแบบ Full HD ก็คือ 1080 พิกเซล โดยทั่วไปถ้าเป็นกล้องจีนนะครับ มันจะเป็นความละเอียดด้านหน้าอาจจะเป็น Full HD แต่ว่ากล้องด้านในเนี่ยอาจจะลดคุณภาพเหลือ 720 พิกเซล หรือว่า 480 พิกเซล แล้วก็คุณภาพเวลาที่เราดูเวลากลางคืนเนี่ยจะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง ซึ่งผิดจากกล้องรุ่นนี้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้ลดคุณภาพของกล้องด้านในห้องโดยสาร แถมอินฟราเรดก็ยังทำให้เราเก็บรายละเอียดในห้องโดยสารได้ดี กล้องตัวนี้มันจะเหมาะกับพวกรถยนต์ขององค์กรที่เอาไว้ส่งสินค้า หรือแม้กระทั่งเราขับแท็กซี่หรือขับ Grab แบบนี้นะครับ ตัวเดียวก็คือจบเลย ไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi เพราะว่าหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยมันใหญ่มากๆ แล้วก็จอแสดงผลเนี่ยให้มาถึง 3 นิ้วนะครับ จอแบบนี้เราเรียกว่าจอ IPS ซึ่งรายละเอียดเนี่ยดูจากหน้าจอรู้เรื่องเลย เห็นไหมครับ เสียงดังมากนะครับ ก็สามารถที่จะดูย้อนหลังผ่านหน้าจอได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ได้ยินจากกล้อง V600 ตรงๆเลย แล้วก็เป็นมุมที่ผมปรับแล้วนะ เมื่อวานไม่ได้ดูก็เลยเห็นว่ามุมเนี่ยมันสูงไป มันเลยไปติดเนี่ย ติดตรงเนี้ยแล้วมันก็ไม่เห็นหน้าตัวเอง คราวนี้เห็นหน้าตัวเองแล้ว ผมว่าเสียงมันค่อนข้างดัง แล้วก็ไมโครโฟนอ่ะพูดตรงๆเลยคือ เราไม่มีการเร่งเสียงเลย รู้สึกว่าเสียงเนี่ยดังฟังชัดมากๆนะ กล้องด้านในเท่าที่ดูก็ถ่ายได้ชัดเจนดี แต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ว่ามุมมองของกล้องเนี่ยไม่ได้กว้างมาก จะสังเกตดูดีๆ เห็นว่าภาพเห็นปะมันกลายเป็นสีขาวดำเองเห็นไหมครับ เพราะว่าผมวิ่งใต้ทางด่วน มันก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแบบช่วงที่แสงน้อยนะครับ มันก็จะมีข้อดีอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นกล้องที่ไม่มีอินฟราเรดเลย หรือ IR ไม่ทำงานเลย มันก็จะไม่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีแหละ แต่ว่าพอที่มืดปุ๊บก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นเอง
แล้วพอเราลองทดสอบกับสภาพแสงที่มันมืดๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าต่อให้สภาพถนนมันจะมืดเนี่ยอินฟราเรดในรถก็ยังทำงานได้ดีอยู่ เห็นหน้าคนขับทั้งสองคนที่นั่งทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย และรวมถึงภาพที่ถ่ายออกมาจากตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยครับ แม้ว่าจะเป็นความละเอียดแบบ Full HD แต่ว่าเราก็ยังเห็นป้ายทะเบียนของคันข้างหน้าเนี่ยได้อย่างชัดเจน ผมลองซูมเข้าไปในระยะที่ควรจะอ่านออกมันก็อ่านออกได้อย่างง่ายๆครับ แน่นอนว่าเวลาที่เราอ่านทะเบียนในเวลากลางคืน ก็ง่ายขนาดนี้ในเวลากลางวันเราก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าภาพทั้งในห้องโดยสารแล้วก็ภาพที่อยู่ด้านหน้า ของกล้องหน้าเนี่ยมันก็ทำงานได้ดีเหมือนกันเลย โอเคสำหรับตัวกล้องรุ่นนี้นะครับใครที่จะหาตัว Memory มาใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ดีผมสรุปมาให้ดูแล้วนะก็ตัวกล้องเนี่ยมันบันทึกเป็นแบบ2กล้องก็คือมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องในรถนะครับคือทุกๆ1นาทีเนี่ยมันจะใช้ความจุเนี่ยประมาณเท่านี้นะครับแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยกล้องแต่ละตัวก็จะใช้ความจุประมาณเท่านี้ประเด็นคือมันเป็นกล้อง2กล้องใช่ไหมครับชั่วโมงหนึ่งมันก็เลยจะใช้เนื้อที่ประมาณ11กิกนะเพราะนั้นถ้าเกิดเราใส่32กิกมันก็จะบันทึกได้ประมาณ2ชั่วโมง50นาทีแล้วก็วนทับไฟล์เก่าถ้าเราใส่64กิกจะบันทึกได้5ชั่วโมง40นาทีแล้วก็จะเริ่มบันทึกทับไฟล์เก่าหรือถ้าเกิดเราใส่เต็ม max เลยที่128นะครับก็จะดูย้อนได้ที่11ชั่วโมง20นาทีแล้วก่อนที่จะเริ่มบันทึกทับไฟล์เก่าถ้าเราอยากจะได้ให้มันบันทึกมากกว่านี้เราอาจจะต้องลดความละเอียดของกล้องลงนะครับจาก 1080 พิกเซลให้เหลือแค่720 พิกเซลมันก็จะได้คุณภาพไฟล์ที่ต่ำลงแต่ว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยก็จะมากขึ้นครับ อ่ะเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนดีกว่าอย่างแรกได้2กล้องเลยด้านหน้าบวกในห้องโดยสารก็เป็นข้อดีข้อที่2ก็คือ Full HD 1080p แท้นะครับทั้ง2กล้องเลยแล้วก็ข้อดีนะครับข้อที่3ก็คือเขามี IR เห็นชัดในห้องโดยสารนะครับอย่างที่4ก็คือจอ3นิ้ว IPS ใหญ่และชัดอย่างที่5ก็คือลำโพงเสียงดังฟังชัดอย่างที่6นะครับต่อกล้องตัวที่3ได้อันนี้ผมแนะนำว่าซื้อเป็นรุ่นที่มันเป็น3กล้องไปเลยราคามันก็จะถูกนะครับแล้วก็อย่างที่7ก็คือราคาไม่ถึง 2,000 อันนี้ก็คือจุดเด่น7ข้อนะครับของเจ้าตัวกล้อง V600 ส่วนจุดด้อยนะครับก็คือข้อแรกรุ่นนี้ไม่มี Wi-Fi ก็จะต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือไม่ได้นะครับข้อ2ก็คือเมนูกล้องเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่สันทัดภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่เหมาะนะครับจุดด้อยข้อที่3ก็คือเนื่องจากมีจอเนี่ยขนาดตัวจะใหญ่กว่ากล้องไร้จอทั่วไปนะครับหลายคนเรียกว่ากล้องไร้จอเนี่ยเป็นพวกกล้องทรงกระบอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับจุดด้อยเท่าที่ผมนึกออกก็จะมีอยู่ประมาณ3ข้อ
รุ่นนี้ข้อดีของมันมีเยอะนะครับ เพราะว่าจ่ายราคาไม่ถึง 2,000 ได้ 2 กล้องเลย แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นกล้องที่ไม่มี Wi-Fi ฉะนั้นใครที่ต้องการกล้องที่จะต้องตั้งค่าผ่านมือถือแบบนี้หรือว่าจะดาวน์โหลดไฟล์ใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ยรุ่นนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าย้อนกลับมา back to basic เลย ในราคาที่ใกล้เคียงกับของรุ่นใหม่ แต่ได้ 2 กล้อง แต่ตัด Wi-Fi ออกนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหากล้องที่อยากได้เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวไม่พอ อยากจะได้เป็นกล้องหน้าและหลังเลย บันทึกไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่า
ตั้งค่าจากในหน้าจอก็พอได้ แล้วเวลาจะดูก็ถอดเมมออกมาดูหรือกดจากผ่านหน้าจอก็ใช้ได้ รุ่นนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคุณก็ได้ ยังไงลองดูแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองกดดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ ผมลงรายละเอียดสินค้าแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษให้แล้ว ใครที่อยากมาหน้าร้านแวะมาหน้าร้านหน้าบริษัทได้นะครับ ชื่อบริษัทกรุ๊ปออนอยู่ใกล้หัวลำโพงครับ ลองกดแผนที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ แล้วแวะมาหากันได้ครับสำหรับวันนี้ผมเจจากเพจ groovygang ก็ลาไปก่อน ขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ดูรีวิวจบแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นวิธีการตั้งค่าแล้วก็เซตค่าต่างๆก่อนใช้งานครั้งแรก ถ้าใครคิดว่าน่าจะได้ดูทีหลังก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับว่าเวลาเซตเนี่ยเป็นยังไงดูย้อนหลังดูยังไง ก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับ
สำหรับตัวกล้องนะครับรุ่นนี้มันจะไม่มี Wi-Fi เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยเราต้องตั้งค่าผ่านหน้าจอนะครับที่เป็น 3 นิ้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตั้งค่าให้ฟัง ใครที่ยังไม่ได้เอากล้องไปติดที่รถนะครับเดี๋ยวทำพร้อมกัน อย่างแรกเนี่ยตัวกล้องนะครับด้านข้างนะครับจะมีปุ่มเอาไว้เปิดปิดนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปกดนะครับเวลาที่เราเสียบปลั๊กเดี๋ยวมันจะเปิด แล้วก็เวลาที่เราดับเครื่องยนต์เดี๋ยวมันจะดับเองนะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราดูไว้ก่อนว่ามันมีปุ่มอยู่ประมาณ 5 ปุ่มนะครับเนี่ยปุ่มตัว M ปุ่มขึ้นปุ่มลงปุ่มล็อกไฟล์แล้วก็ปุ่มโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันว่า 5 ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูระบายความร้อนนะครับจะเห็นได้ว่าช่องระบายความร้อนเนี่ยมันเยอะมากนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเอาจริงๆคือมองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเรียกได้ว่าก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเอาไว้ใส่ micro SD card นะครับตรงนี้เขาไม่ได้มีมาให้สามารถซื้อมาใส่ได้นะครับสูงสุด 128 กิกนะครับแล้วก็ช่องกลมๆตรงนี้เขาจะเขียนว่า AV นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราซื้อเป็นรุ่น 3 กล้องเนี่ยมันจะมีสายสำหรับกล้องหลังเนี่ยมาให้อีก1เส้นนะครับก็แปลว่าเราจะได้ 3 กล้องเลยนะแล้วก็ไอ้รูกลมๆตรงนี้ที่เขียนว่า R ตัวนี้จะเป็นช่องรีเซ็ตสำหรับใครที่กล้องค้างนะครับในอนาคตสามารถหาอะไรมาจิ้มได้แต่ปกติมันไม่ค้างเนาะแล้วก็หัวตรงนี้จะเป็นรูเสียบแบบ USB Type C ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา Memory เนี่ยมาใส่ตรงนี้ก่อน Memory นะครับเวลาที่เราจะใส่เนี่ยให้หันด้านแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้เวลาที่เราใส่นะใช้ปลายเล็บนะครับจิ้มเพื่อกดเข้าไป ปุ๊บมันก็จะล็อกแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้ละต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองเป็นรุ่น 2 กล้องไปเลยละกันนะครับใครที่มีสาย USB Type C ที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์เอามาลองได้หรือใครที่จะไปติดตั้งในรถสามารถทำได้ในที่นี้ผมเสียบปลั๊กเข้าไป พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวกล้องจะติดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าวิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันคืออะไรเอาเป็นว่าดูผ่านๆนะครับใช้ไม่ยากจะสังเกตว่าเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการแสดงผลนะครับแบ่งเป็นอยู่ 2 อย่างตรงนี้จะเป็นการแสดงผลกล้องในห้องโดยสารนะครับเขาจะเขียนว่า M M เขาจะเรียกว่า middle คือกล้องตรงกลางนะครับแล้วก็ตัว F F คือ front นะครับเป็นกล้องด้านหน้านะครับเราลองสังเกตดูดีๆว่าเวลาที่กล้องเริ่มบันทึกแล้วก็ทำงานเนี่ยจะมีไฟนะครับสีแดงเนี่ยกระพริบบอกตรงนี้นี่เห็นไหมครับไฟสีแดงกระพริบอย่างนี้นะครับอันนี้ผมถ่ายอยู่ตรงแสงอาทิตย์มันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนแต่เวลาที่เราไปติดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไฟสีแดงอยู่ตรงนี้มันจะติดกระพริบอยู่นะครับแล้วก็ตรงส่วนของหน้าจอถ้ามันบันทึกอยู่ตรงนี้มันจะเป็นตัวเลขสีแดงเห็นไหมครับตัวเลขสีแดงเดินอยู่เนาะแล้วก็ความละเอียด default จะตั้งเป็น Full HD นะครับตรงนี้จะเป็นการเปิดปิดไมค์นะครับเห็นไหมเป็นรูปไมโครโฟนนะครับอันนี้ก็คือบันทึกเสียงอยู่นะครับถ้าเราต้องการที่จะไม่บันทึกเสียงสมมุติจะบ่นคนอื่นนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวกดปุ่ม mute กดปุ่มนี้มันจะเป็นการหยุดการบันทึกเสียงเห็นไหมครับเป็นรูปเครื่องหมายขีดฆ่าอันนี้ก็จะไม่มีการบันทึกเสียงเกิดขึ้นนะครับกดอีกหนึ่งที่ก็จะเป็นการบันทึกเสียงปกติรูปชาร์จไฟก็แปลว่ามีการเสียบชาร์จไฟปกตินะครับแล้วก็ตัว F ก็คือ front ก็คือกล้องด้านหน้านะครับตัว G ก็คือเป็น G sensor ตั้งไว้ระดับกลางเผื่อว่าโดนชนกระแทกกล้องจะล็อกไฟล์ฉุกเฉินให้นะครับรูป Memory ก็คือใส่ Memory อยู่นะครับใช้ได้แล้วก็วันที่เวลาตรงนี้ก็เช็คให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว P ก็คือผมเปิด Parking Mode ไว้ด้วยเพราะว่าผมติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพื่อให้มันบันทึกหลังจอดได้ใครที่ต้องการที่จะบันทึกหลังจอดสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Hardwire Kit หรือว่า OBD ได้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับบวก0ก็จะเป็นการปรับความสว่างผมปรับเป็น default ค่า default ก็คือไม่ได้ปรับให้สว่างขึ้นหรือมืดลงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลข1ครับก็คือขึ้นคลิปใหม่ทุกๆ1นาทีตรงนี้ ส่วนประกอบของหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มไอ้5ปุ่มนี้กันเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มปุ่มที่ดูเข้าใจง่ายที่สุดก่อนคือปุ่ม mute ปุ่มที่2นะครับปุ่ม mute คือกดแล้วเปิดหรือปิดการบันทึกเสียงสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นรูปขีดฆ่าใช่ไหมครับกดปุ่ม mute 1ครั้งจะเป็นการบันทึกเสียงนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นปุ่มล็อกไฟล์ฉุกเฉินนะครับล็อกไฟล์ฉุกเฉินแปลว่าสมมุติว่าเราขับรถอยู่แล้วเกิดรถเนี่ยเกิดชนหรือว่ามีรถล้มอยู่ด้านหน้าแล้วเราต้องการที่จะเก็บไฟล์นี้เป็นไฟล์สำคัญนะครับเราก็กดปุ่มตรงกลาง1ครั้งนะครับพอเรากดปุ่มตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟสีฟ้าตรงนี้จะติดขึ้นมานะครับพร้อมกับตะกี้ที่มันขึ้นมาว่าล็อกไฟล์วิดีโออยู่ไฟล์วิดีโอที่จะล็อกไว้เนี่ยจะล็อกไว้อยู่ที่1นาทีนะครับไฟล์เนี้ย จะโดนแยกไว้ต่างหากอีกโฟลเดอร์หนึ่งซึ่งชื่อว่า Emergency ไอ้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Emergency เนี่ยเวลาที่ Memory เต็มนะครับเขาจะไม่ลบทับไฟล์เหล่านี้เพราะถือว่าเป็นไฟล์สำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราตั้งโหมด G Sensor ไว้แล้วอะครับเวลาที่เราชนกระแทกเนี่ยแรงมากพอตัวกล้องก็จะล็อกไฟล์ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ชน แต่เราอยากจะเก็บไฟล์ไว้เป็นหลักฐานนะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม emergency ได้นะครับจะสังเกตได้ว่าไฟล์เนี่ยพอมันครบ 1 นาทีปุ๊บเนี่ยสีฟ้ามันก็จะหายไป นะครับสีฟ้ามันก็จะหายไป อันนี้ผมตั้งพักหน้าจอไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดหน้าจอตลอดเวลา หรือว่าจะพักหน้าจอก็ได้ เดี๋ยวผมสอนวิธีนะครับ ตรงนี้เราจะได้มา 2 ปุ่มแล้ว ปุ่ม mute เอาไว้เปิดปิดไมค์ปุ่มนี้เอาไว้ล็อกไฟล์นะครับ ปุ่มนี้ที่เขียนว่า Switch Camera เนี่ยจะเป็นการสลับมุมมองกล้องเห็นไหมครับ อันนี้เป็นกล้องข้างในห้องโดยสาร กดสลับไปสลับมาแบบนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะสลับเป็นมุมไหนแบบไหนเนี่ยกล้องจะบันทึกให้ทั้ง 2 กล้องให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยถ้าเปิดมาครั้งแรกเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ โดยก่อนที่เราจะตั้งค่าเนี่ยให้เรากดปุ่มโอเคเพื่อหยุดก่อน จะสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยถ้าเราใส่เมมที่ถูกต้องไปแล้วมันจะขึ้นเป็นสีแดงใช่ไหมครับผมกดโอเคเพื่อหยุดการบันทึกก่อน พอกดโอเคเพื่อหยุดการบันทึกเนี่ยตัวเลขจะเป็นสีขาวนะครับ และหลังจากนั้นถ้าเราจะตั้งค่าเนี่ยให้กดปุ่ม M พอเรากดปุ่ม M เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นการตั้งค่า ทุกคนฟังดูช้าๆนะครับ ถ้าเกิดฟังไม่ทันไม่เป็นไร ด้านล่างคลิปวิดีโอมีคู่มือการใช้งานอยู่นะครับ ลองไปกดดูได้ แต่ในที่นี้ถ้าเกิดใครเปิดมาครั้งแรกตั้งตามผมเลยนะครับ อันนี้พอเรากดปุ่ม M ปุ๊บเนี่ยเข้าเมนูการตั้งค่านะครับ Resolution เป็นความละเอียดภาพวิดีโอ โดยทั่วไปเขาจะตั้งมาให้สูงสุดก็คือ 1080 พิกเซล ตั้งให้มันสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมา Loop Recording ผมแนะนำให้ตั้ง 1 นาทีนะครับ ก็จะขึ้นคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ Inner Camera Mirror นะครับ ก็คือภาพในห้องโดยสารเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะให้เห็นมุมภาพแบบปกตินะครับ ให้เลือกเป็น on นะ แล้วก็เสียงปี๊บก็คือเสียงที่เรากดปุ่มแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ต้องการเสียงแบบนี้เราสามารถเลือกที่จะปิดได้ ในที่นี้ผมเปิดทิ้งไว้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ Record Audio นะครับ ก็คือการบันทึกเสียงเหมือนเรากดปุ่ม mute ตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้ผมเปิดบันทึกเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าวันที่เวลานะครับ จะเป็นอย่างแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาทำกันนะครับ ก็ตั้งให้เป็นวันเดือนปีที่ถูกต้อง นี่ก็จะเป็นปีเดือนวันนะครับ แล้วก็เวลาเราก็ตั้งค่าให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ แล้วก็ language นะครับ ตรงนี้จะไม่มีภาษาไทย เราใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือค่า default volume ก็คือเสียงที่เล่นออกจากตัวกล้องครับ จะเป็น low middle หรือ high ก็คือต่ำกลางสูง ผมตั้งไว้ที่ต่ำนะครับ ใครจะปิดก็ได้ แล้วก็จะมี frequency นะครับ ความถี่ป้ายไฟบนท้องถนนของประเทศไทยเนี่ย มันจะใช้เป็น 50 นะครับ เราเลือกเป็น 50 นะครับ แล้วก็ Screen Saver อย่างที่ผมบอกว่าใครที่ต้องการให้มันพักหน้าจออัตโนมัติ ระหว่างที่ขับรถเนี่ย ถ้าเราตั้งค่าไว้ที่ 1 นาที หลังจาก 1 นาทีจอจะดับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกไว้เป็น off มันจะแสดงหน้าจอเปิดตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ LED นะครับ อยากจะให้ตรงเนี้ยไฟที่มัน ถ่ายมาจากกล้องในห้องโดยสารเนี่ยทำงานอัตโนมัติไหม ถ้าทำงานอัตโนมัติเวลาที่เข้าในที่แสงน้อย ด้านในห้องโดยสารก็จะเป็นขาวดำเลยนะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้เป็น auto ให้เขาปรับเป็น auto ไปเลยนะครับ แล้วก็ G sensor ล็อกไฟอัตโนมัติเมื่อเกิดแรงกระแทก เช่นตกหลุมถนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเกิดการชนกระแทก ตรงนี้ผมตั้งไว้เป็นรับแรงกระแทกระดับกลาง ให้มันล็อกไฟเอง โดยที่ผมจะได้ไม่ต้องมากดปุ่มนี้เพื่อล็อกไฟนะครับ ใครจะตั้งแบบไหนแล้วแต่ตามความเหมาะสม exposure ตั้งความสว่างของภาพให้มันบวกมากขึ้นหรือลดลงนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็น0นะครับ ก็ภาพก็ดูสว่างดีแบบที่คุณเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตรง date stamp ใส่วันที่เวลาใต้วิดีโอไหม ตรงนี้ผมเลือกที่จะใส่ไปด้วยก็เลือกเป็น on นะครับ แล้วก็ format SD card ใครที่ซื้อ SD card มานะครับ พร้อมกับตัวกล้องนะครับ จะเป็น 64 หรือ 128 เนี่ย แนะนำให้เข้าเมนูนี้แล้วเลือก format SD card ก่อนนะครับ แล้วก็ default setting ก็คือคืนค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ firmware version นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันของตัวกล้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่สุดอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าเมนูของกล้องเนี่ยจริงๆมีแค่นี้เองครับ ตั้งค่าเสร็จก็กดปุ่ม M ออกมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการดูไฟล์ย้อนหลังนะครับจากตัวกล้อง อย่างที่บอกคือตัวนี้มันไม่มี Wi-Fi เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะต้องการดูไฟล์ย้อนหลังเนี่ยเราสามารถที่จะดูไฟล์จากตัวกล้องได้เลย เวลาที่เราจะดูไฟล์ย้อนหลัง วิธีง่ายที่สุดก่อนอื่น ถ้ากล้องมันบันทึกแล้วเป็นสีแดงอยู่ ให้เรากดปุ่มโอเคเพื่อหยุดก่อน นะครับ แล้วกดปุ่มแรกค้างไว้ ตะกี้เรากดครั้งเดียวเพื่อตั้งค่า แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้เนี่ยจะเป็นการเข้าสู่การดูย้อนหลัง การดูย้อนหลังเนี่ยจะแบ่งเป็นไฟล์แบบนี้ครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นไฟล์ถ่ายข้างหน้า ถ่ายข้างในห้องโดยสาร แล้วก็ด้านหลังรถนะครับ ในที่นี้ผมหยิบขึ้นมาเป็นแบบ 2 กล้อง ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเป็นรุ่น 3 กล้อง มันก็จะสามารถเลื่อนมาดูได้เป็นกล้องทั้ง 3 ตัวเลย แต่ในที่นี้ก็จะมี 2 กล้องก็คือกล้องข้างหน้ากับกล้องข้างในห้องโดยสาร เวลาที่เรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เราดูแถบกรอบแดงๆนะครับ จะสังเกตว่ากรอบแดงๆตรงนี้ ผมเลือกไปที่กล้องข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมต้องการที่จะดูผมกดโอเคพอกดโอเคปุ๊บเนี่ยกรอบสีแดงจะมาอยู่ตรงนี้ เราก็ค่อยเลือกไฟล์ครับว่าเราอยากจะดูไฟล์ไหน กรณีที่เราต้องการที่จะดูไฟล์ไหนเนี่ยเราสามารถกดได้เลย มันจะมีวันที่เวลาระบุอยู่นะครับว่าเราอยากจะดูไฟล์ตอนกี่โมง เช่นผมอยากจะดูไฟล์ตอนนี้แล้วกันนะครับ ตอนช่วงขับรถแล้วผมกดโอเค เห็นไหมครับ เสียงดังมากนะครับ ก็สามารถที่จะดูย้อนหลังผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ พอเรากดดูเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดปุ่มตัว M หนึ่งครั้ง เขาจะมีบอกว่าเราจะลบไฟล์หรือเปล่า หรือเราจะล็อกไฟล์ฉุกเฉินนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะลบไฟล์นะครับ ที่เราไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะเก็บไว้ในตัวกล้องเป็นทีละไฟล์ เราสามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วก็เลือกโอเค แล้วก็เลือกลบไฟล์ได้ ถ้าเราเลือก delete single file ก็คือลบไฟล์ที่เราดูอยู่ ถ้าเราเลือก delete all file ก็คือลบไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ใน memory นั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกดปุ่มไหนก็กดโอเคเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะกดกลับให้กดปุ่มแรกนะครับ อย่างเงี้ยผมกดกลับนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นไฟล์ที่บันทึกปกตินี่แหละ แต่ว่าเราอยากจะล็อกไฟล์ทีหลังทำได้ไหม ได้เข้าเมนู Protect ครับ ก็กดโอเค แล้วก็จะ Protect ไฟล์ที่ดูอยู่นะครับ ล็อกไฟล์ที่ดูอยู่ หรือล็อกไฟล์ไปแล้วแต่อยากจะ unlock ไฟล์ก็คือไม่อยากจะให้มันล็อกไฟล์นี้แล้ว ก็ไปกด cancel นะครับ หรือต้องการที่จะล็อกไฟล์ทุกไฟล์ในเมมเลย ก็เลือกตัวที่ 3 หรือต้องการที่จะยกเลิกการล็อกไฟล์ทั้งหมดในเมมก็เลือกตัวที่ 4 นั่นเองครับ ก็วิธีการดูย้อนหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกลับจากหน้านี้ให้กดปุ่ม M ค้างไว้ ปุ๊บก็จะกลับมาหน้าเดิมเห็นไหมครับ แล้วก็จะเลือกไฟล์ใหม่แล้วก็จะเลือกไปแบบนี้ แค่นี้เองครับ อยากจะเลือกนะครับให้มันกลับมาแถบข้างหน้ากดปุ่ม M ค้างไว้ ปุ๊บมันก็จะ cursor ก็จะเด้งกลับมาตรงนี้ก็เลือกได้เลย สมมุติผมอยากจะดูกล้องในห้องโดยสาร ผมกดใช่ไหมผมกดโอเค แถบมาอยู่ทางด้านขวามือเลือกไฟล์ที่ต้องการได้ไหมครับ กดโอเค เนี่ย ก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้เห็นไหมครับก็คือเสียงดังชัดเจนเหมือนเดิมครับถ้าเกิดอยากจะกลับมาก็กดปุ่ม M ค้างไว้ปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาโอเคไหมครับถ้าเราดูเสร็จเรียบร้อยนะครับกดปุ่ม M ค้างไว้ ปุ๊บเด้งออกมานะครับแล้วก็กดปุ่ม M ค้างไว้อีกหนึ่งทีเพื่อออกจากหน้าเมนูปุ๊บกลับมาสู่หน้าบันทึกปกตินะครับเวลากลับมาสู่หน้าบันทึกปกติปุ๊บเนี่ยกล้องก็จะบันทึกให้อัตโนมัติเราสามารถตั้งค่าแค่นี้แหละครับแล้วก็ดูย้อนหลังแบบนี้ก่อนที่เราจะใช้งานจริงแล้วก็ติดตั้งก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ติดตั้งไปแล้วและอยากจะไปตั้งค่าหรือดูไฟล์ก็ลองเซฟไฟล์วิดีโอนี้เก็บไว้ก่อนนะครับวิธีการใช้มันไม่ยากเลยเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะมาดูการตั้งค่าเนี่ยเราไม่ได้ดูกันบ่อยๆแล้วก็เราตั้งค่าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ใช้กล้องได้ยาวๆเลยใครคิดว่า2กล้องยังไม่พอนะครับมีรุ่น V600 3 กล้องด้วยกล่องมันจะแตกต่างกันประมาณนี้ถ้า3กล้องก็จะมีไอ้กล้องเล็กๆอย่างเงี้ยมาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อไปเป็น2กล้องกล่องมันแค่นี้เองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อให้เราเลือกกันไปเลยครับว่าเราอยากจะได้บันทึก3กล้องเลยหรือว่าอยากจะได้2กล้องไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็ตามราคามันไม่ถึง 2,000 ทั้งคู่ครับราคาดีมาก Azdome V600 เหมาะกับใครเหมาะสำหรับใครที่มีงบไม่เกิน 2,000 นะครับแล้วก็อยากจะบันทึกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในห้องโดยสารด้วยมีความคมชัดนะครับทั้งเวลากลางวันและกลางคืนก็คือสมราคานั่นแหละครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็คือทนความร้อนสูงด้วยเพราะว่าด้านในเนี่ยไม่ได้มีแบตเตอรี่ไม่ได้เสี่ยงต่อการบวมหรือพองนะครับแล้วก็ง่ายๆเลยคือมีหน้าจอที่ใหญ่มากพอคือเป็นตัว3นิ้วแล้วก็จอ IPS ลำโพงเสียงดังนะครับเวลาใช้งานแล้วกล้องไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าระบายความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็สามารถที่จะผมว่านั่งจิ้มเล่นได้อะโดยที่ไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องจำ password ไม่ต้องยุ่งกับมือถือเพราะไม่มี Wi-Fi แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ต้องการกล้องที่มี Wi-Fi ด้วยรุ่นนี้ก็ไม่เหมาะเพราะว่ามันไม่มี Wi-Fi โอเคป่ะตัวกล้องนะครับถ้าเป็นแบบ2กล้องราคาอยู่ที่ 1,799 บาทแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะติดเป็น3กล้องไปเลยดูเป็นตัวกล่องนี้ครับมันจะเขียนว่า3 Channel นะครับก็จะอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับประกันอยู่ที่1ปีแล้วก็ใครสนใจลองกดดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับส่วนวิธีการใช้งานต่างๆนะถ้าเกิดตามไม่ทันไม่เป็นไรกดเซฟคลิปนี้เก็บไว้หรือว่ากดดูรายละเอียดการตั้งค่าต่างๆซึ่งผมมีทำเป็นเว็บไซต์ลงไว้ให้แล้วอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับใครสนใจก็ลองกดดูรายละเอียดละกันถ้าสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยรับประกันอยู่ที่1ปีครับใครอยากจะดูของจริงแวะมาหน้าร้านได้นะครับบริษัทกรุ๊ปออนนะครับอยู่แถวหัวลำโพงนะครับแผนที่ลงอยู่ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ขอให้คุณได้กล้องหน้ารถที่ถูกใจแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็โทรกันเข้ามานะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจครับสวัสดีครับ